กิจกรรมงานเลี้ยงไล่ล่ามาจับอาวุธหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเทแวตกันครับ ตีมอนกันตุ๊บตับอีกแล้วแลกรับ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem ทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันครับผมกับนี่เลยงานเลี้ยงไล่ล่านะครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด สิบสี่ วันด้วยกันนะครับ และเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี rank ผจญภัยเกิน ยี่สิบ ขึ้นไปสำเร็จ quest เทพเจ้าเมืองมอนสเตดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของกิจกรรมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เลย Richman Shop ครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นเพื่อนๆก็กดไปที่รายละเอียดในหน้ากิจกรรมได้เลย ไม่มีเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยนะครับ มาถึงปุ๊บก็คือเตรียมไปบู๊เลยครับผม ก่อนที่เพื่อนๆจะไปเลือกระดับความยากกันนะ เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงครับ พรช่วยเหลือการไล่ล่านะครับ อย่างเช่นในวันแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไม้ จะได้ชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น หรือทุกๆสิบวินาทีเนี่ยถ้าทำความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ ก็จะเกิดตัวของสายฟ้าผ่าลงมา ซึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นพรแห่งการ buff นะครับ ส่วนด้านล่างครับพรศัตรูสุดแกร่ง ในทุกๆสิบวินาทีจะมีสายฟ้าฟาดลงมาครับ ซึ่งจะทำให้พลังงานธาตุของเราลดลง อันนี้ก็จะต้องระวังนะครับ ซึ่งมันจะมีในโหมดหลังๆเนาะ มีทั้ง buff แล้วก็ debuff นะครับ เพื่อนๆระวังกันดีๆนะ แอบไปเลือกระดับความยากกันนะผมเลือกเป็นปณิธานไปเลยครับ เราจะต้องไปอันที่โหดที่สุด ไอ้ไม่ไหวนะ เพื่อนๆเลือกแค่อันที่มันเป็นอันตรายยากลำบากนะครับ เพื่อรับตัวของ Primogem แต่ใครไหวอยากลองวัดฝีมือตัวเองก็เลือกระดับความยากที่สูงขึ้นนะครับ อย่างวันนี้นะครับ วันแรกเนี่ยเขาให้เล่นชำนาญธาตุใช่ไหม ผมก็เลยจัดทีมมาเป็นยาฮิดะยาเอะฟุรินะอะไรแบบนี้ครับ สายปล่อยบอทชำนาญธาตุกันไปรัวๆครับ เริ่มท้าทายได้เลย เรียบร้อยครับ กำจัดศัตรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกไปที่เลือกด่านได้เลย ในวันแรกเนี่ยเขาจะเปิดด่านมาเพียงแค่ด่านเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนในด่านถัดๆไปนะครับ จะค่อยๆเปิดทีละวันทีละวันไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปอีก ห้า วันนะครับ ถึงจะเปิดทั้งหมดของกิจกรรม เพื่อนๆรอเปิดครบทีเดียวแล้วก็มาไล่ทำก็ได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ส่วนของรางวัลนะครับ แต่ละด่านเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดสิบ Primogem มีอยู่ หก ด่าน รวมแล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบ Primogem นั่นเองครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมงานเลี้ยงไล่ล่าแล้วครับผม เป็นกิจกรรมง่ายๆให้เพื่อนๆมาตีมอนกันเลย กดเข้า dungeon ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลา ห้าถึงหก วันเท่านั้น เพื่อนๆก็จะปลดครบทุกกิจกรรมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันนะครับ กิจกรรมง่ายๆตีมอนแบบนี้มาทำเอาเพชรเฉยๆได้ ไม่จำเป็นต้องผ่านแบบระดับยากสูงสุดนะครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ไซโลเนนก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ ไปตีมอนต่อแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.